สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุนครับ พร้อมแล้วออกเดินทางครับปลายทาง บ้านแพงนะครับ งานเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันที่ยี่สิบนะครับ กับมือนี้นะครับ ก็จะรวมตัวกันนะครับขณะนี้เวลาตีห้าห้าสิบครับ ยังอยู่วังหน่อยอยู่เลยครับ เนี่ย
ใช่เนี่ย
จะเดินทางไปที่บ้านแพงกันนะครับ
ตู้เขาเห็นไทย
เนี่ย
แล้วก็ยืนอยู่ข้างบนนั่นไหม ยืนอยู่ข้างบนนั่นไหม เอาขากล้องพร้อม
ใช่ที่เราอวยพรวันเกิดกีฬานี้จำได้ปะ
แล้วก็มีอีกงานหนึ่งเนี่ย ซอยจุอ่ะจำได้ปะ
เราไม่ได้มา
ซอยจุซอยจุก็อยู่นี่แหละ
ฟ้าสามที่ปั๊ม
ความพิเศษปั๊มในตำนาน
ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องเซลฟี่
อืม
มา
ไปถ่ายรูปกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเฮ็ดคลิปกัน
บรรยากาศคึกคักครับนี่ครับทีมงานเราครับ ช่วงพักรถครับ ทีมงานอีกสองคน ไปออบก็ไป ไปหยุดเลย เดินทางไปศรีสะเกษครับไปบ้านลูกสาวครับไป เอาของเนาะ พวกผมก็เดินทาง โดยรถตู้กันครับกับ พี่นนท์นาคาวเอารถมาเอง ช่วงพักรถก็ประมาณนี้นะครับ โอ้เสียงนกเสียงกายังชอบมะ โอ้ เอาให้เพิ่นเขาแน่เพิ่นกันแน่ แดนไม่ได้แดนไม่ได้เห็นไหม
พอกันครับหนาห้านครับมาเล่นครับผู้ใดผู้ใดมานะครับคอมเมนต์นะครับ เย็นนี้ใครมาหน้าเวทีบอกบอกด้วยครับ ใครมาหน้าเวทีบอกด้วยครับวันนี้ พอกันครับ วันที่สิบเก้าเมื่อเมื่อคืนนี่เขาไม่ได้ไปแล้ว
งาน
อ่าเพราะว่าเนื่องจากว่า
งานเนาะ
มีเวียกมีงานพี่น้องครับ ทุกคนต้องทำงานเนื่องจากว่ามันเป็นวันศุกร์เนาะจะเดินทางมากันบ่ทันพี่น้อง มันไกลยังต่ำกว่าสี่ห้าชั่วโมง ผู้ผู้ลางคนเลิกงานก็ห้าหกโมงเที่ยงคืนตีหนึ่งพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเขาก็บ่ทิ้งการทิ้งงานครับ บ่ทิ้งการทิ้งงานครับเอาการเอางานไว้ก่อนนะครับตกงานมามันยากครับ <laughs> เออก็เลยต้องเลือกเดินทางวันที่ยี่สิบครับ
ไหนสลาดวะเอาเสียงเขา
อืม หนึ่งวัน
อืม
อืม อ่า ยังไงก็ฝากติดตามครับพี่น้องครับทุกๆช่องนะครับเนี่ย ยังเลย เมื่อ นี่แหละครับก็คืออีกเหตุผลหนึ่งที่บ่ได้ไปก็คือมีงานครับงานเกษียณครับ
ไม่
ใช่
เดี๋ยวก็มันมา
มีงานเกษียณครับเมื่อคืนนี้ครับก็สิเลิกงานกับสี่เกือบสี่ห้าทุ่มครับ
ไป
สาวน้อยเขาก็สาวน้อยเขาก็มีคอนเสิร์ตเมื่อคืนผมก็มีคอนเสิร์ตที่กันเมื่อคืนผมก็ขึ้นห้านด้วยกันครับ เออ ผมประเดี๋ยวคอนเสิร์ตอย่างครับ
เอาที่ละเอาที่ละเอาที่ละ
ต้องต้องไปนัดเพิ่นเด้ต้องไปนัดเพิ่นเด้ ต้องไปนัดเพิ่น ต้องนัดเพิ่นต้องนัดเพิ่น
เขาสงสัยแล้วว่าทุกมันเฮ็ดหยังกันถือโทรศัพท์คนคนละเครื่องสองเครื่องอ่ะ
เออ
เออ คน กูต้องคนกับกด โอ้ย ปวดคอ เออเอาอย่างเดียวสิบนาทีลงเนาะไปปองเนาะ เอาเอาเฮ็ดหยังกันเนาะบัดนี้ เฮ็ดไป เฮ็ดไป <laughs> นี่เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นก็นั่งนี่เนาะด้วย แม่น ช่วงเงียบช่วงเงียบฟังเสียงนกเสียงกาครับ
ผู้ใดมาผู้ใดมาบ่ได้เอาแต่ พี่น้อง
มือแดงพอกันนะครับผม บ้านแพงนะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป ไปบ่ได้ไปหนางานบ่ได้ก็ เขากลุ่มปิดนะครับ มีกลุ่มปิดนะครับ วันนี้ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิด รับเชิญโตเกียวมิวสิกนะครับ โชว์ใหม่พิเศษ มากมายหลายรายการ พบกับทีมงานสงอกสงแงกหน้าเวทีนะครับ เออ เราจะไปสงอกสงแงกให้ท่านชมนะครับ เออแมน
นอนสลับมันบ่เกินร้อยแล้ว
ยัง
เขามาเบิ่งอย่าง
จากหมูกันเนี่ย
บ้านผู้แอนนะ
อันนี้คู่แอนเนาะเต้นงองงกับเขาเบิ่งคู่แอนเนาะ เออ
ยี่สิบนาที
เอฟซีคู่แอนเนาะหลายเด้
โอ้โห หาแล้วมีคนเบิ่ง
โอ้ย ได้แล้วได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว เอาได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว
มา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 
ถ้าเห็นถ้าเห็นถ้าเห็นยางเสียซ้ายเสียขวาอยู่หน้าห้างจะ
หกหกโอเค
เข้าไปทักทายเลยครับ
จะบอกว่าค่ำนี้นะครับ ใครที่เจอน้องน่อนนะครับ ก็ฝากอย่าอย่าชนแก้วบ่อย <laughs> ขับรถมาคนเดียว แล้วก็ค่ำนี้เจอกันแน่นอนครับ กลุ่มปิด ใคร ใคร <laughs> ย้ำย้ำมามาคนเดียวครับ มาคนเดียว
เนี่ย
สำหรับกลุ่มปิดนะฮะ วันนี้มันมันเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสี่เก้า
ร้อยสี่เก้าร้อยสี่เก้า
ร้อยสี่สิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ เจอกันแน่นอน ถ้าเจอเซตเราหน้าฮานก็ทักทายกันได้นะครับสำหรับมังสโลปิ๊งปิ๊งแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนใครที่ไปไม่ได้ก็ฝากเข้ากลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อเป็นการให้กำลังใจบอสโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันทุกคนด้วยนะครับปิดเปิดฤดูกาล
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอย่างอย่าง
เปิดฤดูกาลวันนี้เป็นฤดูกาลที่สามของลูกสาวแล้วนะครับฝากไปให้กำลังใจกันด้วยไปดูมาลัยเงินล้านด้วยกันค่ำนี้ ยี่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านแพงครับ เอาเอา ทีมงานตัดกล่อง
นะครับพี่น้องครับ
เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
มามาเพราะอะไรกัน ไปเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับอ่าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขครับสาธุ
ไปบอกบอกกันแบบตรงๆพี่น้องมาเพราะอะไรกันก็ลงมาครับ